แล้วทุกคนอ่อมกบเนี่ย น่าอร่อยไหม ใบชะพูใบมะกรูดต้นหอมเนี่ยหอม หอมสมุนไพรบ้านๆนะทุกคนเออ ทุกคนกำลังจะอ่อมกบนะ ก็มีใบชะพู ใบมะกรูด แล้วก็ ตะไคร้ ใส่นะ มันก็มีพริก มีพริกนี่นะ อันนี้กบนี่ก็จะสับนะทุกคน ปิ้งกบโอ้โหเยอะแยะเลย แต่โหยซื้อมา กินไม่หมดกินได้ปิ้งเดียวดูนี่จะมาอ่อมให้ พี่น้องกิน ตำพริกนะทุกคนตำพริก ตำพริกตำพริก ตำพริกใส่แกงอ่อม
อืม นั่น ยัง ยังหลายเนี่ยหมักองุ่น
หืมน้อยเดียว เร่งให้อัน นางได้กับมดเลย จะกินกันอยู่นี่
อืม มันหมัก
จะไปเฮ็ดบุญ
เนาะ
จะเอาไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นเลย
เออนั่นแหละ
พอดี พอดีตักอ่อมกบไว้ต่างหากเลย
เออ เออก็ไปใส่บาตร ไปใส่บาตรแล้วเออ
เอาใส่เป็นถุงมาเจาะลำ
บ่เฮาก็ใส่ถ้วยไปมันมีตะกร้าอุโนอยู่เลย ตะกร้าสีนั่นน่ะ ตอนเช้าเขาจังไปซื้อข้าวต้มขนม เพื่อนอันนั้นน่าจะเจ้าไปตลาด ออกเลย กดเลยเนี่ยอันนั้นอันนั้นมันยังกดปุ่มหรือยังอันนี้ มันไม่ได้ออกง่ายเลยนี่ โอ้ต้องกดปุ่มทอดปลั๊กอย่างเดียว
อีเจ้ยมันทอดปลักแล้ว ก้าวบุบพาแม่ไปซื้อขนม มาใส่บาตรเลย ไปตลาดบ้านบ้านกลาง มีขนมไทยขาย อ่อมกบ อร่อยอร่อยแซ่บอีหลี เดี๋ยวตำตะไคร้กับข้าวเบือนะข้าวแช่นะทุกคน แล้วก็หั่นตะไคร้ตำลงใส่มันจะได้ตัดคาว เดี๋ยวก็สับ เดี๋ยวก็สับกบนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะสับกบนะ เนี่ยกบ เดี๋ยวจะสับให้มันละเอียด สับเป็นชิ้นๆอ่ะชิ้นน้อยๆอ่ะ สับชิ้นเล็กๆแบบเนี้ยเนี่ย อ่อมกบอ่อมกบ หัวหัวมันเจ๊ไม่เอานะ เจ๊เอาแต่ตัวมัน เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะคะ